โอเค สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมพาราจากช่อง EMU_Professor นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ test GeForce Now กันหน่อยนะวันนี้นะครับ พอดีว่าออกมาข้างนอกเนาะ แล้วก็จะไปแวะร้านกาแฟเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยจะมาลองอ่า test GeForce Now ดูว่าเน็ตมือถือบ้านๆแบบเนี้ย โดยที่ไม่ต่อ Wi-Fi เนี่ยมันยังพอก้อมแก่มได้ไหม ก็เปิดแอป GeForce Now ขึ้นมานะครับ เครื่องนี้เป็น Android version นะ แล้วก็ปรับภาพไปที่ต่ำสุดนะครับ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ คูณ เจ็ดสองศูนย์ นั่นเองนะครับ แล้วผมปรับ bitrate ไปที่อัตโนมัติอยู่นะ คือว่าถ้า bitrate มันยิ่งต่ำนะครับ มันก็ยิ่งหน่วงน้อยเนาะ ก็เกมที่เรา test กันในวันนี้ก็จะเป็น Resident Evil โฟร์ นะครับ ซึ่งก็รอมันโหลดเข้าเครื่องของ GeForce Now สักแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ก็เป็นเน็ต ห้าจี นะครับ ก็โอเค ตอนนี้ก็น่าจะได้สัญญาณจากเครื่องแล้ว มันก็โหลดขึ้นมานะครับ พอเขาจะบอกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ on นะ สามารถใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ ได้เนาะ ตรงนี้ก็รอโหลดเข้าเครื่อง ก็รอนานหน่อยนะครับสำหรับการโหลดของ GeForce Now เนี่ย เนื่องจากเขาเป็นการยืมคอมพิวเตอร์ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ GeForce Now ใช้นะครับ มันไม่ใช่เครื่องของตัวเองเนาะ ก็จะต้องรอกันสักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เราก็ให้ดูกันไปเรียลไทม์เลยว่าผมใช้เวลานานแค่ไหนในการรอนะ อ่ะโอเค ไม่นานก็โผล่มาแล้ว ก็กด permission ไปนะครับ มันก็ขอ permission ในการใช้ ห้าจี ของเรา โอเค มาเรียบร้อยแล้ว ก็ตรงนี้เป็นการ test delay ให้ดูนะครับ ยิ่งปรับ bitrate ต่ำ delay ยิ่งน้อยนะ แต่ถามว่ามีไหมก็มีอยู่นะครับ ซึ่งเกมเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นก้อมแก่มได้นะ แต่ถ้าจะเอาจริงจังก็คงจะไม่ไหวนะครับ เพราะมันมี delay หน่วงระดับหนึ่ง ตรงเนี้ยจอผมค่อนข้างจะมืดนะครับ ก็เลยถ่ายได้แค่นี้จริงๆ นี่เจอพวก ลัทธิเผาไฟ เผาทั้งเป็น เดี๋ยวผมจะลองยิงปืนให้ดูนะ นี่ ก็ delay เสี้ยววินาทีนะครับ delay เสี้ยววินาที คือถ้าเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะชินชินกับตรงนี้เองนะ แต่ที่สัมผัสสัมผัสได้เลยก็คือจอยมันไม่สั่นนะ จอยไม่สั่นนะ ก็เอ่อ นี่นะครับ ยิงปืนไปปกติจอยมันต้องสั่น แต่ว่า GeForce Now เนี่ยไม่สั่น ภาพปรับมาสวยนะครับ ของ GeForce Now เนี่ยได้ เจ็ดสองศูนย์ พี นะ แล้วก็ frame rate เนี่ยเป็น หกสิบ ผมไม่เถียง แต่ว่ามีความหน่วง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้ซะทีเดียวนะ ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ โดนสอยเลย สำหรับผมเกมนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะต้องไปตรงไหนก็แค่จะมาวิ่งวิ่งเดินเดินยิงยิงให้ดูเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้เล่นต่อเลย ยังไม่ได้มีอารมณ์อยากเล่น Resident Evil สักเท่าไหร่ แต่เรามา test ให้นะ เพราะว่าเผื่อมีคนที่อยากเล่น Resident Evil นะครับ แบบ Handheld ภาพสวยดีนะครับ อันนี้ แต่จะเล็งยากนิดนึงเนื่องจากมันมีความหน่วง อันนี้คือปรับต่ำ ได้แค่นี้จริงๆนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ต้องปรับเป็น สามสิบ frame rate แล้ว ซึ่งมันเล่นไม่ได้อรรถรสแน่ ตายเลย ตรงนี้ผมสงสัยแล้ว มันคือมันเปิดบอกว่า Rumble มันเปิดหมายถึงระบบสั่นมันเปิด นะครับ ตัวนี้ผมก็ปรับเป็น พี เอส Mode นะ มันก็ ไม่ได้ขึ้นเป็น พี เอส Mode นะครับ ขึ้นเป็น อ่า X Input เนาะ Rumble on แต่มัน No Rumble อ่ะ ก็คือมันไม่สั่นนะพูดง่ายๆ ตัวนี้ผมก็กดออกจากเกมไปก่อน นี่นะครับ Resident Evil สี่ เดี๋ยวมาลองดูเกมอื่นกัน ยู ไอ พวกนี้เขาทำได้อ่าลื่นไหลดีนะครับของ GeForce Now เนี่ย ยู ไอ ของตัว แอปพลิเคชันเขานะครับ มีเกมให้เลือกหลายเกมอยู่นะ แต่ถ้าเกมที่ไม่ได้อยู่ใน GeForce Now ก็เล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง Black Myth Wukong กันต่อ ตัวนี้มันก็ อ้าว Error ครับ มีปัญหาในการเริ่ม session รออีกครั้ง ตรงนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นที่อะไร นะครับ เดี๋ยวลองเข้าใหม่กัน ก็ยัง error อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้จนปัญญาแล้วจริงๆอ่ะลองอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนเกมทีเดียวก็ error เลยนะครับ GeForce Now ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะลองใหม่ลองใหม่ Devil May Cry บ้าง เหมือนจะได้ครับ อ้าวไม่ได้จำเดี๋ยวลองเปิดปิดแอปดูนะครับ ว่าจะได้ไหม GeForce Now ผมลองเปิดปิดดูเลย ลอง Devil May Cry นี่แหละ โอเค เหมือนเดิมนะครับ GeForce Now เล่นได้เกมเดียว เปลี่ยนเกมปุ๊บ Error ผมต้องยอมเลย ก็ทีนี้มาเปรียบเทียบกับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมตั้งเองนะครับ ก็ต้องทำการเปิด Zero Tier ก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็คือการเปิด วี พี เอ็น นะครับ แล้วค่อยไปเปิดตัวแอปพลิเคชันสำหรับสตรีมมิ่งซึ่งวันนี้ผมเลือกมาใช้เป็น Game Hub ของค่ายเดียวกับ GameSir นะครับ GameSir เป็นคนคิดนะครับ ก็กำลังเห่อแอปนี้อยู่เลยนะซึ่งมันรวมรวมหลาย ๆ เกมเข้าไปด้วยกันนะครับ มี GeForce Now ก็มี มีจำลอง พี ซี ก็มีนะครับ Xbox PlayStation อยู่ในแอปนี้แอปเดียวเลยนะแล้วก็แน่นอนว่า From Software เล่นได้หมดนะครับ เยี่ยมไปเลย GeForce Now ก็อดไปนะครับ ตรงนี้แต่เราจะมา พี ซี Link นะเป็นโปรแกรมของทาง GameSir Game Hub เขาอ่ะผมเปิดเข้ามาในเครื่อง ก็เดี๋ยวขอปิด session เก่าก่อนนะครับ เผื่อมันมีการ setting ค่าไว้อ่ะแล้วก็มา setting ค่าก่อนตรงนี้นะครับ ซึ่งของตัว Game Hub เนี่ยมันสามารถปรับได้ลงสุดแค่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ bitrate มันกินแค่ สี่ เมกนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ น่าจะเล่นได้ดีขึ้น ผมคิดว่านะ อ่ะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเกมที่เราจะมาลองกันเอาเกมอะไรดีนะ เอ่อ Stellar Blade แล้วกันนะ อ่ะอันนี้มัน Error Steam มัน sync ไม่เจอ อ่ะเข้ามาแล้ว สี่แปดศูนย์ ภาพยังสวยเลยนะครับ บนมือถือเนี่ย ไม่เก๊เลยนะ อ่า เข้ามาแล้ว นี่นะภาพอย่างสวย ไอ้เรื่อง delay เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมันพอๆกันกับอ่า GeForce Now อ่ะ คือรู้สึกแอบน้อยกว่านิดนึง เนี่ย bitrate ยิ่งต่ำหน่วงก็ยิ่งต่ำตามนะครับ นี่ตรงนี้ monster ผมก็สามารถกดตีกดอะไรได้ปกตินะครับ การตอบสนองค่อนข้างจะเร็วอยู่ แต่อาจจะไม่เร็วเท่ากับการเล่นบนเครื่องจริงๆ มันจะมี delay อยู่นิดหน่อย ให้ผมพูดตรงๆก็คือ GeForce Now ทำได้ยังไง ไอตัว แอปสตรีมมิ่งในการตั้งเซิร์ฟเองมันต้องได้ได้เหมือนแบบนั้นนะครับ แล้วก็ต้องดีกว่านั้นด้วย เพราะมันสามารถปรับ bitrate ต่ำได้ แปลว่าเราจะใช้ทรัพยากรเน็ตน้อยลงแน่นอน ตัวนี้ก็ดู cutscene กันไปก่อนนะครับ ภาพยังสวยอยู่เลยนะ สี่แปดศูนย์น่ะ ลองสังเกตดูดิ บนจอมือถือนี่คือแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ อืม ทักกิ เนี่ย จนผมแบบต้องอุทานเลยว่า สี่แปดศูนย์ จริงเปล่าเนี่ย ภาพอย่างคมเลย อย่างชัดเลย นี่ดูความสวยงาม เอฟเฟกต์ตะการตรา ตัวนี้ที่คอมเซิร์ฟผมก็จะเป็นการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้ดีในยุคนี้นะ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆด้วย นะเดี๋ยวลองเล่นดู ตรงนี้พอเล่นได้นะครับ ไม่ได้รู้สึกว่า delay ถึงขนาดแบบ หน่วงเป็นวิอะไรขนาดนั้นนะครับ มันยังมันหน่วงอะมีหน่วงบ้างแต่มันหน่วงน้อยนะครับ ก็พอๆกับ GeForce Now อ่ะ ดีกว่า GeForce Now นิดเดียว นะครับ ไม่ได้เยอะมาก ในเรื่องของความหน่วง อย่าลืมว่าเน็ตผมมันแค่ ห้าจี แล้วเน็ต เน็ต ห้าจี ตรงเนี้ยมันก็คิดว่าไม่น่าถึง สิบห้า เมกหรอก แต่วันนี้ก็รู้สึกว่าเน็ตราบรื่นดีนะ เคยมาวันอื่นก็เน็ตไม่ใช่อย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะแถวนี้ด้วย แถวนี้ผมเพิ่ง เพิ่งมาครั้งแรก ปกติจะไปอีกสาขาหนึ่งสำหรับ Amazon เนาะ ร้านนี้สาขาแรก สาขานี้เพิ่งเคยมาครั้งแรก อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ ก็เน็ตค่อนข้างเสถียรอยู่ นี่อย่างที่เห็นนะ กดล็อกกดแพรลงแพรรี่อะไรก็ได้อยู่นะ มันไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แต่จะให้เทียบกับเล่นกับเครื่องมันโดยตรงเลยก็คงจะเทียบไม่ได้อะนะ เพราะตรงนี้มันเป็น อ่า พี ซี แบบรีโมทเข้าไป ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่อยากจะไปเล่นนอกบ้านเนาะ มี พี ซี อยู่แล้วอยากไปเล่นนอกบ้านก็ ตั้งเซิร์ฟเองเลยนะ จะใช้ค่ายอะไรยี่ห้ออะไรก็ทดลองดู ชอบแบบไหน ชอบ Parsec Moonlight Sunshine หรือจะ GameHub แบบนี้ ลองดู หรือจะมีค่ายอื่นอ่ะ ที่ผมไม่รู้จัก Razer อย่างนี้ก็ลองได้ Razer ก็ทำนะครับ Razer Remote Play รู้สึกว่าตัวของ Steam Steam Remote Play เขาก็ทำนะครับ แต่ผมยังไม่เคยลอง Steam Remote Play ที่ อ่า ผ่าน วี พี เอ็น นะ เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสจะไปลองดูว่าได้ไม่ได้ เซิร์ฟเนี่ยมันสามารถเปิดได้ทุกแอปนะครับ เปิดได้ทุกโปรแกรมเลย เราจะใช้มันทำอะไรก็ได้เนาะ นี่คือข้อดีอันใหญ่หลวงของมันเลยนะ ที่แตกต่างกับ อ่า ของ ของ GeForce Now นะครับ ที่ทำอะไรไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะทำได้หมด เพราะเป็นคอมของเรา ทรัพย์สินของเรา อืม เอาเป็นว่า เดี๋ยวผม ออกจากเกมก่อนแล้วกัน อ่ะ กดออก Quit Session นะครับ เป็นการออกอย่างสมบูรณ์ นี่ตอนนี้มาใช้อันล่าสุดละ นี่นะครับ Streaming Platform อ่ะ โอเค เหมือนร้านกาแฟเขาจะปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปข้างนอก ก็ยังไม่จบนะคลิปนี้ ยังมีอีกคลิปหนึ่งเนาะ เป็น part สอง สามารถดู test ได้ใน part สองแล้วเดี๋ยวผมไป test ในรถต่อ โอเค ก็สวัสดีครับ อย่าลืมไปดู part สองกันนะ คลิปยังไม่จบนะครับ สวัสดีครับ